ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ทศพล ลาเทศครับประการหลังจอมเก่าของการท่าเรือ เอฟ ซี ครับบรรลุข้อตกลงย้ายร่วมทีมทางด้านเชียงใหม่ ยุไนเต็ดทีมน้องใหม่ไทยลีกเป็นที่เรียบร้อยเลยครับโดยความเคลื่อนไหวของช้างเผือกเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับทีมน้องใหม่ในศึกไทยลีกหนึ่งครับที่กำลังเดินหน้าเสริมทัพอย่างต่อเนื่องและเตรียมที่จะเปิดตัวโค้ชอันสุรพงษ์คงเทพนั่งแท่นกุนซือคนใหม่เร็วๆนี้ครับโดยล่าสุดครับผู้สื่อข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับรายงานว่าเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวทางด้านทศพล ลาเทศประการหลังจอมเก่าของทางด้านสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี มาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและสำหรับทศพลครับประการหลังวัย สามสิบเอ็ด ปีครับเริ่มต้นค้าแข่งกับทีมราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ตั้งแต่ปี สองพันแปด ก่อนย้ายมาร่วมทัพการท่าเรือ เอฟ ซี ในยุคโค้ชเตี้ยเมื่อปี สองพันสิบ จากนั้นครับย้ายไปร่วมทัพทางด้าน เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดในปี สองพันสิบเอ็ด ก่อนที่จะถูกมาดามแป้งดึงกลับมาถิ่นคลองเตยอีกครั้งในปี สองพันสิบห้า และก่อนที่จะถูกปล่อยตัวให้กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดยืมตัวไปในฤดูกาลนี้อีกครั้งครับสำหรับทศพล ลาเทศครับ เปาโล คอนราโด้ครับหัวหอกบราซิเลียนดีกรีทางด้านดาวซันโวไทยลีกสองครับเนื้อหอมสุดๆครับเมื่อล่าสุดทางด้านทีมสุพรรณบุรี เอฟซี ครับต้องการพาไปร่วมทัพครับโดยตามที่ก่อนหน้านี้ครับทางด้านเปาโล คอนราโด้ครับดาวยิงตัวเก่งของขอนแก่นยูไนเต็ดครับทีมน้องใหม่ในศึกโตต้าไทยลีกครับและเป็นเจ้าของตำแหน่งดาวซันโวไทยลีกสองตัดสินใจประกาศแยกทางกับสโมสรครับหลังจากไม่สามารถตกลงเรื่องสัญญาใหม่กับทีมได้พร้อมกับได้รับความสนใจจากทีมดังในไทยลีกครับทีมที่ต้องการคว้าตัวไปร่วมทีมครับโดยทว่าล่าสุดครับผู้สื่อข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับรายงานจากแหล่งข่าวครับในเวลานี้ครับทางด้านสุพรรณบุรี เอฟซี ครับกำลังให้ความสนใจในตัวทางด้านเปาโล คอนราโด้ครับหัวหอกดีกรีดาวซันโวไทยลีกสองไปร่วมทีมโดยทางด้านบอร์ดบริหารครับได้มีการประชุมหารือกันครับว่าได้ทำการหานักเตะไทยและต่างชาติมาร่วมทีมครับหลังจากก่อนหน้านี้ครับได้มีการปล่อยผู้เล่นต่างชาติออกจากทีมไปทั้งหมดครับและสำหรับเปาโล คอนราโด้ครับย้ายมาเล่นกับขอนแก่นยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสิบเก้า และช่วยทีมคว้าแชมป์ไทยลีกสามได้ในฤดูกาลแรกก่อนที่ล่าสุดครับจะพาทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกได้สำเร็จครับ มันยังไม่ถึงเวลาครับโดยโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับเผยยังไม่ถึงเวลาที่เข้ารับงานคุมทัพดาวทองทีมชาติเวียดนามเพราะการตัดสินใจมาคุมทางด้านฮองฮัน ยาลายในวีลีกเพราะทางด้านประธานด่วนครับเลยอยากให้ภารกิจให้ลุล่วงเสียก่อนส่วนอนาคตจะเป็นอย่างไรค่อยว่ากันครับโดยจากประเด็นที่ดึกตุ๊กครับหรือปิยพงษ์ผิวอ่อนครับตำนานกองหน้าทีมชาติไทยครับได้ให้ความเห็นว่าหากทางด้านปาร์คอังซอครับกุนซือใหญ่ทัพเวียดนามครับทำผลนั้นไม่ได้ดังด้วยการพลาดเข้ารอบพาทีมรอบสามของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียครับมีโอกาสสูงครับที่ทางด้านสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามครับจะแต่งตั้งทางด้านเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเป็นกุนซือทัพดาวทองครับจนทำให้สื่อเวียดนามครับขยายออกมาจนเป็นกระแสในช่วงก่อนหน้านี้ครับ ทั้งนี้ครับล่าสุดครับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับได้เปิดเผยถึงประเด็นดังกล่าวครับในระหว่างการพูดคุยในคลับเฮาส์ของข่าวสดครับว่าคงยังไม่ถึงเวลาที่จะมองไปเรื่องอื่นเพราะฟุตบอลวีลีกของเวียดนามแม้ว่าจะจบเลกแรกแล้วครับแต่เนื่องจากมีการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องพักเบรกแบบไม่มีกำหนดและต้องการทำหน้าที่ของกุนซือใหญ่ทางด้านฮองฮัน ยาลายครบตามสัญญาครับทั้งนี้ครับขอขอบคุณพี่ตุ๊กครับที่แสดงความคิดเห็นและสนับสนุนผมในการขึ้นเป็นกุนซือทีมชาติเวียดนามแต่ก่อนอื่นครับผมต้องขอบอกก่อนว่าการที่เราได้รับโอกาสการทำงานตรงนี้เพราะท่านประธานสโมสรฮองฮัน ยาลายครับและสัญญาของผมกับทีมก็ยังเหลืออยู่สองปีดังนั้นครับผมคิดว่าต้องทำงานตรงนี้ให้ดีที่สุดเสียก่อนส่วนในอนาคตจะเป็นอย่างไรค่อยว่ากันครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ